ต้นไผ่ชนิดหนึ่งเจริญเติบโต 30 เซนติเมตรต่อวัน จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดกี่วัน จึงจะมั่นใจได้ว่า ต้นไผ่ชนิดนี้จะมีความสูงมากกว่า 11 เมตร ข้อสอบคณิตศาสตร์ O-NET ป.6 ปีการศึกษา 2566 มีวิธีคิดดังนี้ จากโจทย์ ความสูงมากกว่า 11 เมตร 11 เมตรคิดเป็นกี่เซนติเมตร 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร 11 เมตรจะเท่ากับ 11 คูณ 100 เท่ากับ 1,100 ดังนั้น 11 เมตรคิดเป็น 1,100 เซนติเมตร ต้นไผ่ชนิดหนึ่งเจริญเติบโต 30 เซนติเมตรต่อวัน จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดกี่วัน จึงจะมั่นใจได้ว่าต้นไผ่ชนิดนี้จะมีความสูงมากกว่า 11 เมตร หาคำตอบได้คือ 1,100 หารด้วย 30 เขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษ 1,100 ส่วน 30 ตัด 0 1,100 กับ 30 ออกฝั่งละ 1 ตัว เท่ากับ เศษ 110 ส่วน 3 เปลี่ยนเป็นจำนวนคละ เท่ากับ 36 เศษ 2 ส่วน 3 ดังนั้น จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุด 37 วัน จึงจะมั่นใจได้ว่าต้นไผ่ชนิดนี้จะมีความสูงมากกว่า 11 เมตร คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 3 37
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ